OPPO A77 เปิดราคาในประเทศไทย 9,999 บาท ครบด้วยพลังการชาร์จที่เร็วถึง 33 วัตต์ UltraVOOC ชิปเซ็ต Dimensity 810 5G และมีหน้าจอลื่นไหล Refresh Rate 90 Hz 6.56 นิ้ว Redmi K50 Ultra จะออกมาพร้อมกับขุมพลัง Snapdragon 8 Plus Gen 1 และมีหน้าจอ OLED รวมถึงการชาร์จที่เร็วถึง 100 วัตต์ รุ่นเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะมีการทำตลาดในบ้านเราเปิดตัวแล้วด้วยแหละ นั่นก็คือ OPPO A77 5G ในราคา 9,999 บาทครับ ไม่เพียงมีแค่ในเรื่องของดีไซน์ที่โดดเด่น และดูพรีเมียมแล้วเนี่ย สเปคก็ถือว่าจัดเต็มรวมถึงการรองรับ 5G ที่ตอบโจทย์ต่อการใช้งานในปัจจุบันด้วย OPPO A77 5G ชูด้วยเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วถึง 33 วัตต์ SUPERVOOC นะครับที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ 1-53% ในเวลาเพียง 30 นาที เต็ม 100% เพียงแค่ 69 นาที พร้อมกับหน่วยประมวลผล Dimensity 810 5G บนเทคโนโลยี 6 นาโนเมตร ประสิทธิภาพสูงและประหยัดพลังงานด้วย โดยทำงานควบคู่กับ RAM 6 GB และมีเทคโนโลยี RAM Expansion ทำ RAM เสมือนได้ถึง 5 GB เลยทีเดียว การดีไซน์ของ OPPO A77 5G เป็นดีไซน์แบบ Oppo Gold ที่จะมาพร้อมกับด้านหลังนะครับ ทรงสี่เหลี่ยม มีความเพรียวบาง รองรับคุณสมบัติกันน้ำระดับ IPX4 ติดตั้งกล้องหลังแบบคู่ AI Duo Camera เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล Ultra Clear 108 ล้านพิกเซล และในส่วนของกล้องหน้านะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าจัดเต็มเหมือนกัน ในเรื่องของหน้าจอ Refresh Rate 90 Hz LCD 6.56 นิ้ว HD Plus Refresh Rate 90 Hz ลำโพง Stereo Ultra Liner นะครับ อ่ะ มาต่อนะครับที่กล้องหน้าที่เราค้างไว้เมื่อกี้คือความละเอียด 8 ล้านพิกเซล แต่กล้องหลังเนี่ยที่มีเทคโนโลยีใหม่อย่างที่เราเกริ่นไว้เมื่อกี้นะครับว่าเขาเนี่ยถึงแม้จะมีความละเอียด 48 ล้านพิกเซล แต่รองรับพลังการถ่ายที่สูงมากที่เรียกว่า Ultra Clear 108 ล้านนะเป็นเทคโนโลยีนะ เทคโนโลยีไม่ใช่เลนส์กล้อง โอเค ต่อ ในส่วนนี้นะครับ OPPO A77 5G เนี่ยจะมีเปิดราคาเป็นทางการอยู่ที่ 9,999 บาท มี 2 สีครับ ได้แก่สีดำ สีฟ้านะครับ โดยจะเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนายน 10 มิถุนายนเป็นต้นไปเลยนะครับ ที่ OPPO Brand Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ สนใจไปลองเล่นเครื่องจริงดูก่อนที่ช็อปของเขาได้นะครับ และตัดสินใจซื้อทีหลังได้
如何驾驭一部梦幻？
Redmi K50 Series จัดว่าเป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนซีรีส์หนึ่งที่ถูกพูดถึงอย่างมากในปีนี้ และได้มีการเปิดตัวไปแล้วด้วยในช่วงนี้ถึง 3 รุ่นครับ ได้แก่ Redmi K50 K50 Pro โดยชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Dimensity 9000 และ K50 Gaming Edition ที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 1 กระทั่งล่าสุดนะครับมีรายงานว่าจะมีการเปิดตัว Redmi K50 Ultra ออกมาเพิ่มเติมพร้อมกับสเปคที่มีการอัปเกรดให้สุดยอดมากยิ่งขึ้นอีกด้วย Digital Chat Station แหล่งข่าวหลุดนะครับ แหล่งหนึ่งได้มีการพูดถึง โทรศัพท์มือถือ Redmi K50 Ultra ที่จะมีการเปิดตัวในช่วงหลังของปีนี้ โดยจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 มีระบบการชาร์จที่เร็วถึง 100 วัตต์ขึ้นไป หน้าจอ OLED Refresh Rate 120 Hz ขอบแบนนะครับ เราก็จะมีในเรื่องของความละเอียด Full HD Plus DCI Dynamic แล้วก็กล้องหลังเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล กับแบตเตอรี่ราว 5,000 มิลลิแอมป์อย่างไรก็ดีนะครับ สเปคในข้างต้น มีความคล้ายคลึงกับโทรศัพท์มือถือ Redmi K50 Pro ที่มีการเปิดตัวไปแล้วด้วย ส่วนที่ดูเนี่ย ตอนนี้นะครับ มีการอัปเกรดจริงขึ้นมาก็คือชิปเซ็ตนั่นแหละ Snapdragon 8 Plus Gen 1 ที่เป็นชิปเซ็ตตัวแรงที่จะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนั่นเอง ปลายปี ยืนยันนะครับอย่างเป็นทางการว่า ตัวนี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสเปคในภายหลังก็เป็นได้ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูนะครับเบาะแสของความพิเศษของตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi K50 Ultra กันดูว่ารุ่นนี้จะมีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมเดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย